ขอให้เข้าใจในสติปัฏฐานสี่ คือการพิจารณากายในกายเวทนาในเวทนา จิตในจิต ธรรมในธรรมกายก็ดีก็เป็นรูปขันธ์อยู่ในตัว หรือรูปโลกอยู่ในตัว หรือรูปธรรมอยู่ในตัว หรือรูปสังขารอยู่ในตัว หรือรูปธาตุอยู่ในตัว มีความหมายอันเดียวกัน คือ อยู่ใต้อำนาจไตรลักษณ์ทั้งนั้น ส่วนเวทนาจิตและธรรมนั้น นามโลกก็ว่า นามธรรมก็ว่า นามขันธ์ก็ว่า นามสังขารก็ว่า นามธาตุก็ว่าอีกก็อยู่ใต้อำนาจไตรลักษณ์อีกด้วยท่านสอนให้พิจารณาสิ่งเหล่านี้ตามเป็นจริงนั่นเอง และสติปัฏฐานสี่ก็ย่นลงเป็นสอง กายก็ย่นลงมาในรูปขันธ์เวทนาจิต ธรรม ก็ย่นลงมาในนามขันธ์ และขันธ์ห้าก็มีความหมายอันเดียวกัน กับสติปัฏฐานสี่ คือรูปก็ย่นลงมาในรูปขันธ์ตามเดิม เวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณ ก็ย่นลงมาเป็นนามขันธ์ เช่นเดียวกับสติปัฏฐานสี่ ทั้งรูปและนามก็ดี อยู่ใต้อำนาจไตรลักษณ์ดังที่ว่ามาแล้วทั้งนั้นเหมือนกัน ทีนี้อาทิตตปริยายสูตร คือสูตรที่เป็นของร้อน มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ คืออายตนะภายในก็ย่นลงมาสองเหมือนกัน ตาหูจมูกลิ้นกายนั้นก็ย่นลงมาในรูปขันธ์ ก็อยู่ใต้อำนาจไตรลักษณ์อีกเหมือนกัน ตรงกันกับสติปัฏฐานสี่อีกเหมือนกันไม่แปลกเลยเดี๋ยวนี้หลวงปู่ก็มีกิเลสมากอยู่ หลวงปู่ก็นับเม็ดหินเม็ดทรายเม็ดแดด เม็ดลม เม็ดฝนได้ จะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่ผู้ฟังจะมีสิทธิ์ หลวงปู่นับอย่างนี้ สิ่งไหนที่เป็นของแข็งสิ่งนั้นจัดเป็นธาตุดิน หลวงปู่ก็นับลงเป็น เอกนิบาตว่าเอกปฐพีธาตุหนึ่งดินสิ่งไหนที่เป็นของเหลวจัดเป็นธาตุน้ำ ปู่ก็นับลงเป็น เอกนิบาตว่าเอกอาโปธาตุหนึ่งน้ำสิ่งไหนที่เป็นของร้อนจัดจัดเป็นธาตุไฟหลวงปู่ก็นับลงเป็นเอกนิบาตว่าเอกเตโชธาตุหนึ่งไฟ สิ่งไหนที่พัดไปมา จัดเป็นธาตุลมหลวงปู่ก็นับลงเป็นเอกนิบาตว่าเอกวายโยธาตุหนึ่งลม ทำไมหลวงปู่นับอย่างนี้เพราะนับฝ่ายสังคโหเคยย่นลงมาถ้าจะไปนับ1 2 3 4จนไปถึงอสงไขยกี่วันมันก็ไม่เสร็จก็เป็นผีบ้าทั้งผู้นับและกรรมการด้วยใช่หรือไม่คำสอนของพระพุทธศาสนานี้มีทั้งย่นและขยายออก ย่นเข้ามาจากอะไร ก็ย่นเข้ามาจากเชือกเส้นเดียว ที่ขึงยาวเหยียดไปทั่วไตรโลกธาตุนั่นเองเมื่อย่นสงเคราะห์ลงมาแล้วก็คือเชือกนั่นเองสาวเข้ามากองไว้ก็กองใหญ่มโหฬารเต็มโลกอีกก็เรียกว่าหนึ่งกองเชือกก็ตรงกับคำว่าหนึ่งหนึ่งดินหนึ่งไฟหนึ่งลมใช่หรือไม่ เมื่อเห็นดินน้ำไฟลม ชัดในปัจจุบันแล้ว ดินน้ำไฟลมในอดีตอนาคต จะสงสัยหรือไม่ ถ้าสงสัยก็เรียกว่า แก้วเจ้าขา กินข้าวกับกล้วย กล้วยก็กินในปัจจุบัน ไม่รู้จักจะรู้จักกล้วยในอดีตอนาคตได้อย่างไร เมื่อเป็นดังนี้ก็สอดแสดงให้เห็นว่าพระพุทธศาสนานี้ ทรงสรรเสริญปัญญา เป็นนายหน้าของธรรมทุกหมวด เหตุนั้นจึงสรรเสริญวิปัสสนาธุระ หรือธุระทางปัญญา ไม่ได้ยืนยันว่า ศีลธุระ สมาธิธุระ ฤทธิเดชธุระ เรียกว่าย่อ ว่าปัญญาธุระ เท่านั้นใช่หรือไม่ ด้วยเดชพุทธศาสนาในปัจจุบันจิตปัจจุบันธรรมอันใด ก็รู้ตามความเป็นจริง ปฏิบัติตามเป็นจริง หลุดพ้นตามเป็นจริงโดยไม่เหลือพวกเราทั้งหลายจงรู้ตามเป็นจริงปฏิบัติตามเป็นจริง หลุดพ้นตามเป็นจริงโดยไม่เหลืออยู่ทุกเมื่อเทิน หลวงปู่หล้าเขมปัตโต พระอริยะแห่งวัดภูเจ้าก้อจังหวัดมุกดาหาร